บัดนี้วันที่30กรกฎาคม2 5ง8เป็นวันที่91เข้าพเจ้านางสาวธนรัตน์ปวนยศฤีรวิทย์ขอถวายเสียงสดสาธยายพระสูตรพระบริน้มนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าทรงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในพระด h เพียรชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเถิด หนึ่งบทกาพระรัตนาตายอรหังสมมาสมุทโธพระควาพุทธังพระควันต่างพิวาเทนมีสวาคขาโตพระควตาธรรมโมธรรมังนะมะซามีสุปฏิปโนพระควโตซาวะคังโฆสังคังนะมามีสองบทบูชาพระเพทีพิณาตอรหังสมมาสมุทโธสุจิรังปาริทิพุโตผูเนหิธารามานุธานิปารามิหิสติสติยาวชีวังอาหางพุทธังธรรมังสังคังสารังคโตปูเชมิรัตนตยังธรรมังจรามสโสทินา สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเดโสอัตตะคัมสันตุเทวตาสัจธรรมมังมุนีดาชัสสะสุนันตุสัพขโมกขังสัคเเกเมจรูเปเขเดสิขาราตเตจันตาริเควิมาเนทีเประเทจคกาเมตาดุวะนาคาหันเอเคหาวัตุหิเคเตภูมาจายันตุเทวาฉลทราวิสเมยาคันทพพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนีวราวาจันังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวรณกาโลอายมพันตาธรรมสวรณกาโลอายมพันตา ธรรมสวนาการโรายัมพธทันตาสี่บทสวนบุพภาคณะประการ นโมตัสสะพะโคตโหราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะโคตโหราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะโคตโหราโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้ามบทสวดใต้สรณคมนะปาทาพุทธังสรานังกระฉามีทำมังสรานังกระฉามิสังฆังสรานังกระฉามิทุติยัมปีพุทธังสรานังกระฉามิทุติยัมปธทำมังสรานังกระฉามิทุติยัมปีสังฆังสรานังกระฉามิตติยัมปีพุทธังสรานังกระฉามิตติยัมปธทำมังสรานังกระฉามิตติยัมปีสังฆังสรานังกระฉามิหกบทสวดสัจจะิริยาคาถา นัตเเมสารนังอัญังพุทธโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสตเเมหงตูสัพพทานัตเเมสารนังอัญ yeah. ังธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสตเเมหงตูส huh. ัพพทานัตเเมสารนังอัญังสังโคเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสตเเมหงตูสัพพทาเจ็ดบทสวดติรัตนปนามะคาถาพุทธังนัเมรัตนาโพตสริลจิตตังธรรมังนเมรัตนาโพตวิสุทธิสารัง สังฆนะเมรัตนาภูตะสุสีลาทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนารัตจะยะวหังสัมมาสโมสาริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยภาวสัปปะวตังอสุมิตยยมหิปิเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตตะทิตะเรสัมมาสัมภเวนะโลเกกะทาจิจจจิเรนจจปาตุภูตังคัมภีรยานวิสัยังอติทูทัสตัง เวโยเหปันทิตตะชาเนหิวิชนญ,ญาดูปังโลกรัรมหิเกหิจิกาธาจุปะรับพระพนียังเฮสันเจสุทุเวทิตังคุณกายายายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตามปีสมุป,ปัส,สตังมนาสิสุทะปัสสาทฐานังปุญญะทิการนะมัสสะมุตตามาปุณณะปูมังทุกขะปโมจนะมุมขสะสารนังคาตาณัง ภูชาละเฮสุประมังอภิภูชเนยยังนิพานาสัจฉิกิริยายุปนิสัยทังสัมมากิเลสัมมะละโสทะนาสิทิยาจาสาธุหิอัตถานปุสาเลหุปะเสวะนียังปานิหิจาปิสานังคมานิยะเมวะตัสมาหิตังติรตานังสารังขตัมหะ พระตินทิวังคณะนสุนามัสมานาปูเชมาจาปิสะสสตังสุปสันนาจิตาตัฏฐานุป,ปาริจาริยาสัทธารตาจาพุญเยนตตัฏฐสุก,กะเตนะสุขีพระเวมมเตเชนนตัสสะจัสทาปิสุวัติหุงตุโยเจธาธรรมวินายามหิปมาณปูโตโลกุตราพิสมโยนิยโตสุโคชัง ตัดโสะนิสายจะจายายายัมปิหงตุวัตถุตะเยปริจิตโตสุป,ปัสขา,ากาโรแต่นมะการสิทธิคธาถาโยจาคม,มาโมหะมาลาปะกโท สามังวักุโโสถโตวิุมโตมารัสสะปาสาวินิโมจย,ยันโตปาเปสิเขมังชะลตังวิเนยัางพุทธังวรันตังสิลสานามามิโลกัสสานาธันจาวินายะกันจะตันเตสะสาเตชาสาเยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุธรรมโอทัโชโยวิยะตัสสะสัตถุทะเสสิโลกัสสวิสุทธิมักคังนิยานิโกธรรมธารสัทารีสาตาวะโหสันติกรโรุโจิโนโธรรมังวรันตังสิลสานามามิ โมหะปะทาลังอุปัสสันตะทาหังตันเตชัสสานเตชยาสิทธ,ธทิหงตุสัพพันตรายาจาวินาสเมตุสัทธรรมาเสนาสุขตาโนโยโคโลกัสปาป,ปูปักกิเลสเจตาสันโตสายางสันตินิโยชโกจัตสวาคาตะธรรมวิจิตังโกรโติสังคัมวรันตังเสานาสานามิพุทธานุพุธทธังสามาสีลาทิถิงตันเตชัสสานเตชยาสิทธทิหงตุสัพพันตรายาจาวินาสเมตุ ๙วสวนโมการัตกะคาถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมเฮสินโนนโมโอตตมัตถมัตสสะวะขาตะเสวะเตนิทะนโมมหาสังคสสะเปวิสุทะเสลาทิทิโนนโมโอมาตายารัตถะรัตนตยาสะสาธุการนโมโอมาการติตัสสะตัสสาวัตถุตยัสปินโมการัปปะภาเวนะวิขสันตุอุปทวานโมการานุภาเวนะโสวัตถิของตุสัพพทานโมการัตเตชนะวิทิมหิโอมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยังพะควาสัคเกสุวิหารติกปิลาวัตถุสัมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปันจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโุกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาติปติตาโหติพะควันตังทัศนายะภิกขุสังฆันจักอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตตาทังหงเสยยังโกรพะควา สัจเกสุวิหารติกะปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหัตาพิคุสังเคนะสัตเข่งเป็นจมาเตหิพิขุสเตหิัพเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจารโลกธาตุหิเทวตาเยคุเยนะสันนิปฏิตาหุติพระขวันตังทัศนายะภิขุสังคันจายันโนะมายามปิเยนะปะควาเตนุปสังกัมเมยามะอุปสังกัมิตวาพระขวโตสันติเกปเจกะคาถาภาสยยามาติ อาดภพโตาเทวตาเจยธา,าปีนามะพระวะปุริโสสัมมัชิตังวาพาหังภาษาเรยะปภาษาดิาตังวาพาหังสัมมิชยะเอวะเมวาสุทาวาเสสุเทเวสุอันตาราหิตาภควาโตกราโตปโตุะตระหังสุอาดโหตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตาวาเอกามันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมยโยบาววะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาขาตํมหะอิมังทรมสมยังทักขิตาเยวะอัปราชิตาสังคันติอัตโขอปปราเทวตาพระโคตโตสันเิกอิมังคาทังอปาสิตตถิคัพโวสมาทหังสุสิตังอตตะโนโอชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคาเหตวะอินทริยารักันติปันติตติอัตโขอปปราเทวตาพระโคโตสันติกอิมังคาทังอปาสิเจตวะ ขีรังเฉตวาปาริคังเอิทขีรังโอหันจัมมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักภูมาตาสุทันตาสุสูนาคติอาตโขอปาราเดวตาปะวโตสัญญเกมังคาทางอภาสิเยเกจิพุทธทางสรนนังกตาเสนาเตขามิสันติอปายาภูมิงปหายมโมนสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอาตโขปะขวาภิกขูอามันเตสิเยภูเยนะพิขเวทัสสะโลกธาตุสุเทวตาสันนิปตตาโหติตถาคตังัสนายาพิกขูสังคัญจะเยปิเตพิข เวอหิสุงอติตัมมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานางเอตตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปิตาอหิสุงเสรย่าานปิไมหังเอตะรหิเยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานางเอตตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติเสรย่าานปิไมหังเอตรหิอจิเกสาเิพิกเวเทวกายานังนามานิ กิตติสสามิภเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิภเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสะทุกังมนาสิกโรทาผาภาสิสสามิติเอวังพันเตเติโคเตพิกุภะขวโตวปัจจสสโสสงฆะวาเอตัตโวจักสิโลกมโนกัสสามิยะถะภูม,มาตัสสิตาเยสิตาคิริขภะรังปไหตตาสมาหิตตาปุทูสีหาวาสันดีนาโลมะหังสาปิสัมพุโนโอทาตามมะสา,าสุทธาเวปปัสสัมมะ นาเวลาปิญโยปัจจะสะเตปัจ,จะสะเตยตวาวเนกพิลาวัทะเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกศัาสนะ,ะเตเ,เทวากายาปิกันตาเตวิชานาพิคโวโวเตจะอตัตตปะมากระงสุตวาพุทธาสสาสนา เตสัมปตูรหโยยานางอมนสานะทัสนังอเปเกสัตตมัทมงสหัสังอัฏฐสัตตเดงสัตตังเอเกสหัสานังอมนุสานะมัทสงอเปเกนตัมมัทุงลิสาสภาพุทธาอหมตันจัตสพังอภิญญายะวะวะคิตวานาจกุมาตโตอมันตยยสัทธาสาวเกสาสนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาภิกขโวเยโวหังกิตายิสาเมขีราหิอนุกุปโสร ัตตาสหัสสาวยะคาภุมมากับปิลาว,าวัฒวาอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยะสัสสิโนโมทามาาโมัมนาปิกามูปิกุนาสมิติงวนาั สหัสหาเหมวัตตายขานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสติโนโมทัมนาภิกขัมุงิกขุนังสัมมิติมุนังตาตาคีราติสหัสหายขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสติโนโมทัมนาภิกขัมุงภิกขุนังสัมมิติมุนังอิเจเตโสราสหัสหายขานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต โยสะสีโนโมทัมานาปิกามุงพิกุาังสัมปิติงวนังคุมพิโรราชาคาหิโกเวโุรัสานิเวสานังพิญโยนังสัตตาสหัสสัญยคานังปายิรูปปาสติคุมพิโรราชาคาหิโกโปาสปาคาสัมปิติงวนังปุริมันจะที่สังราชาคตารโรธภาษาสติพันทัพานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะมพหาโวอินทนานามะมหาภา,าอิติมันโตชุติมันโตว,วันะวันโตยสะสีโนโมทัมานาปิกัมุง พิคุณนางสมิติงวันนางทักคีนันจะที่สังราชาวิรุฬหงศตประสาสติคุมพันธนางอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตาปิตัสสะพระโวอินทานามาหราอิทิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยศสิโนโมทามนาปิกามุงพิคุณนางสมิติงวนางปัชิมันจะที่สังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานัอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตาปิตัสสะพระโวอินทานามาหลาอิทิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยศสิโน โอทัมนาปิกามงพิกุณนงสมิติงวนาอุตตะรันตะที่สังราชากุเวโรตปัสสะสติยะคานางอธิปติมหาราชายสัสิโสบุตาปีตัสสะพะโวอินทนามามหัพลาอิทิมโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสิโนทัมนาปิกามงพิกุณนงสมิติงวนาปุริมาที่สังคาตารโตทักคีเนนาวิรุณาโก ปชิเมนะวิรูปโขภูเวโรอุตตรางิสังจะตารโรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทัทธละมนาอัตถังสุวเนกปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนทัสาอากูวันจนิกาสทามายากูเวนทูเวเกนทุวิภูจวิภูโตสหจันทนโนกามาเสโทจะกกินุคันทุนิคันทูจะปะนาโธโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตานิจิตตะเสโนจะกคันทโพนาโดราชาชนโนตโพ อาคูปันจัสิโกเจวะติมพะรูสุริยวัชาสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทับพาสหาร,ราชุพิ โมทมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหัสตชกากัมภารัสสตาราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตารัฐาจาอาคูนาคายะสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหัสสหารันติอิพาธิชาปคิวิสุทธาจักรูเวหายาสาเตวนามัชปัตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอะภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนาโตเข่ มัคคะมามากาสิพุธโธสันหาเหวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสารานามาังสุพุทงังชิตาวัชิราหาะหัตถีณะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสาวเสเตอิทิมโตยัสสิโนกาลกัญชามหาธิจมาอสุราธนเวขาสาเวปจิตติสุจิติจะปะหาราโทนมูจีสหสัตตัญจะพาลิกุตานางังสัพเพเวโรจานามากาสันในหิตาวะผลิงเสนงัง ราหูพัทธามูป,ปาคมมงสัมายโยธานีพัทันเตปิคูนางสมมิติงวะนังอโปจะเทวาปทาวีจะเตโชวาโยตถาขามงวรุณาวารุณาเทวาโสโมโจะยาสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสิโน พระเสเจ้าสาทากายาสัพเพนะันะตว,วันนิโนอิทิมันโตชุตติมันโตว,นะวันว as as ino, าวันโตยะสสิโนธัมมานาพิกาม,มุงพ,พิกุนังตมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาหดีจะอาสามาจะทุเวยมาจนันทัสูุปะนิสาเทวาจนันทามาภูปุรคิตาสุริยะสุปะนิสาเทวาสุริยะมาภูปุรคิตา,กกตานักขตาเนปุรคิตาวาภกูมันทาวรา,าหากาวสุนังวาสาโอเศโทสักโกปาคาปูรินพะโท ชาเสตชะสาธากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกขมุงภิกขุนางสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชลามาขิสิขาริวะอะดิทากาจารโชาจาอุมมาปุปปะ นิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยะดุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัเสเตทัสสาทากายาสเพนันตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสิโนโมทามนาพิกามุงพิกุณังสันลิปิโนัง สัมมนามหาสัมมนามนุษามนุษสุตมาคิดถาปตูสิกาอาคูอาถาคูมโนปตูสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจาโลเหตตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายัสิโนท่าเสเททัาสากายยาสัพเพนันตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสิโนมทัมนาภิกขมุงพิกุณังสะมิติงวนัง สุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคนาัสาสหะโอทาตะไครหะปาโมขาอคูเทวาวิจขนาสัทธามัตตาหาราคาชาเมสักกาจยายัสติโนทนานยังอาคาปัจุุโนโยทิสาอภพิวสติทัศเสเตฐัศา,า,ากายาสัเพนานัตตะวน,นิโนอิติมันโตชุติมันโตวณัววันโตยัสติโนมมทัม,น,มานาภิกาโมภิกขุนางสัมมิตินโมนางเขม,มิยาตุสิตายามะ ัตถกาจายัสสิโนสัมพิตการามาเศรษฐาโจตินามาจะอาสวานิมานัตติโนอากูอาถาภูประนิมิตาท่าเสตทสาสากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมโตสุติมัโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมนาปิกามุงภิกขุนังสัมมิเิงวานังสันเทเตเทวานิกายาสัพเพนานตะวันนิโนนามันวเยนะอาขันชมเยจันเยสาธิสาสหะ ปาวุฒาชาติมขีรังโอคตินะมะนาสวังท่าเขโมคาตังนาคังจันทังวะอัสตาติตังสุปรามมาปารมัตโตจาปปุตตาอิติมะโตสหะสันนังคุม,มาโรติโสจะสโสปาคาสัม,มติฏินังสหัสสุพรมมาโลกานางมหาปรมมาพิตินทะเตอุปป,ปันโนสุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโส ทาเศรษฐอิสระอาคูปันเจกวัสวัติโนเตสัญจามัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัจเพอภิกันเตเินเทเทเวสพันเมเกมารสเณรพิการเมปัสสัตการหาสะมันีิยังเอทาการหาทพันทัารายเคนะพันทามาทวสะมันตาปริวารเรทะมาโวมุจิทาโกจินางอิตติัตถะมหาเสนโนการหาเสนางอเปใสปานีนาตาลมาหัจะ สรังกตวานะเประวางยะถาปาวุสโกเมโคลทานะยันโตสวิชโกตัาโสปัจจุทาวติสังคุโตอาศัยยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะวิคตวานาจะพุมาตตโตอมันตยิสัทธาสาวเกีศาสนรเตมารเสนาพิกันตาเตวิชานารัชคโวเตจะตปะมักุรงสุตวาพุทธศาสนาังวีตราเกหิปกามง เนสังลมัมปีอินชายุงสเพวิชิตตะสังคามาพยาตีตายศัสสีโนโมทันติสหปูเตหิสาวกาเตีชนสุตาติสิบเอ็ดบทสวนมังคลาสุตตังอเศวนาจะพาลานางปัิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานียานางเอตัมมังคลมุตตังปฏิรูปะเทสาวาโสจะปุกเพจักกตะปุญญาตาอัตสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคลมุตตัง พาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิคิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตัมมังคามุตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารสสสังฆโหอนาคุลาจะกรรมันตาเอตัมมังคามุตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตะการนจะสังฆโหอานาวชานิกรรมานิเอตัมมังคามุตมังอารติวิรติปปามัชปานาจะสัญญโมอปะมาโดจะทรมเนสุเอตัมมังคลมุตมังคาราโวจะนิปโตจะสันติ จักระตัญญูตากาเลนะธรรมะสวนางเอตัมังคลมุตตมังขันตีจ,จสตัสรวะจัสรตาสัมานานันจัทัสนงังกาเลนะธรรมะสากาัจฉาเอตัมังคลมุตตมังตปัปโญจัพรมัรจารย์จัอริยสัจนะทัสนงังนิพานะสัจฉิกิริยาจัเอตัมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกะธรรมเมหิจิตตังยสัสนากัรมปติอาสุกังวิรังขีมังเอตัมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตวานาสัพพัทมาปราชิตาสัพพัทโสดถิคันติตันเตสังมังคลมุตมันติ12บทสดรัตนปริตยังกินจีวิตตังอิทวาหุรังวาสักเคสวาอย่างรัตนังปณีตังนาโนสมังอัติตถานเตนะอธรมปิพุเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถีหุนตุพยังวิระคังอมตังปณีตังยะทักษาขาสกยมุนีสมัยโตนาเตนะธรรมเมนะสมัติกินจิ อิทัมปิทัมเมตตนังปณีตังเอเตนะส,สัจเตนะโสวตถิโหตุยงพุทธาเศโทปร,ริวณะยีสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญะมาโหสมาธินาเตนะสัมโมนะวิสติอิทัมปิทัมเมตตานังปณีตังเอเตนะส,สัจเจนะโสวตถิโหตุเอปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจะตาเีเอตานียุขานีโหติเตทักขินยัยในยะ เตทัคนยาสุขาตัดสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพพลาณีอิธรรมปิสังเกตรัตนังวณีตังเอเตนสัจเจนะสุวัถิองตุเยสุปายุตามนัสาทัดเนะนิกามิโนโคตมาสาสันมหิ เตปติปตาอมตังวิไยหะรัถามุทาในพูดติงผู้ชะมานาอิทำปีสังเกตรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสวัตถิโหตุขีนางกุรานังนวังรัติสัมภวังวิรัตจิตตายะติเกผะวัสมิงเตขีนะพีชาอวิรูหิฉันทานิพันติธีรายทายามปะทีโปอิทำปีสังเกตรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสวัตถิโหตุ 13. บสทสวดธรรมบทสาสวะอัตตาหเวีชิตังเสออยโยยาจายังเอตาราปรชาอัตตทันตัสสะโพสัสสะนิจังสัญญาตตาจาริโนเนวาเทโณนะคันทัพโณนะมาโรสหพรหมน,า,ปปน,น,า,า,นาชิตังอปะชิตังกอยราตถารูภัสชันตุโน 14. บทสวดเกิพุตโรภาสิตามิทัง เนะพระควตาชาณตาปัสตตารหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเหตหตุมเหมาอนุสาวเวนะมาปรมาปร,รายามาอิติกิรายามาปิตากาสังปาทานาีนะมาตักะะหตุมานยะขะเหนะมาอาการะปริวิตัเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาพัพพาดูป,ปตายามา สัมมาโนโนคารุยะธาตุเมเหตตาวะชาเนยยะธาอิเมธรรม,มากุสลาอิเมธรรม,มาสาวะชาอิเมธรรม,มาวิญโยครหิตาอิเมธรรม,มาสัมาสมาตาสัมมาทินาหิตายะทุขายะสังวัตติ อาถาตุมเมเหปะชาเิยียธายาธาตุม,มเห,ะะหมมอัตนาวะชาเนายยาธาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมอนาวัชาอิเมธรรมาเวนยุปสัรธาอิเมธรรมาสมัมมาตาสัมมาทินาหิตายาสุขายาสังวตัตติอาถาตุมเมเหอุปสัมปัชะเวห,หะเดยยถาติ สิบห ja pues eh um. ja ้าบทสวดอุปัญญายโสอุปนิญติชีวิตตัมมาปะมายุงจะรูปนิตตสนะสันติตานาเอตังพยังมรณีเปกขมาโนปุญญานิการิราธาสุขาวาหานิอุปัญญติชีวิตตัมมาปะมายังจะรูปนิตตสนะสันติตานาเอตังพยังมรณีเปกขมาโนโลกามิสังปชะเฮสันติเปโคโยทากายเยนะสังยโมวาจยาอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตตัสสะสุขายาโหติยังชีวามโนปกโรติขุญยังธรรมโมหเวรขัตติธรรมมาจาริงธรรมโมสุจิโนสุขามาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจิเนนทุขัดเตงคะชันติธรรมมจารีสัเพสังคาราอนิจจติยถาปัญญายะปสติอัถานิพินทิทุเขสามะโควิสุทธิยาสัเพสังคาราทุขาติยถาปัญญายะปสติอัถานิพินทิทุเขสามะโควิสุทธิยา สัพเพธมาอนัตาติยธาปัญญายปัสติอัทานิพินติทุกเคเอากามโควิสุทธิยาน16บหกสวดอปันากะชาโดอปันากศฐานาเมเกทุติยังอาหูตักกกาเอตะาธัญญายะเมธาเวตังคันเหยยะอปันกังภาหงเวสนังยันติปภพาตานิวานานิจักอาดามรุขัเจตยาเนมนรุสาพยาตชิตา เนตังโขสานางเขมังเนตังสารณมุตตมังเนตังสารณมาคัมมาสัพพาุขขาปมุตติโยจโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะเสนาคโตจะตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญาญาปัสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขะสัจจะอติกมังอริยนจะอัตังคีการทุขโขปสามะคามินางเอตังโขารนางเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมาคัมมาสัพพารุขขาปมุตติ สิบเจ็ดบวชสวยพัเทกรตะคาถาอัตีิตังนาวคัมเมยะนับปฏิกังเขนาคตางังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรหวังมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญา,าติตีตังเะหินันตงังอับปันตันจะอนาคตางังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมมังตัฐาตถา,ตถาวิปัสสติอาสังเหตรงังอาังกุป,ปังตังวิทามะนิปูุหเย กบุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คอนแขนธรในทน้น,นั้นได้บุคคลน,นั้นพึงเจริญทมนั้นเนืองๆให้ปลุกปลงเธออาเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามราังนานสุเวพึงทําความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหีโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเปิงอโหดตามา รัตตม,มะตันติตังตังเวพาเกตกัโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพะมุนีผู้สงบย่เรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล18บทสวดพินหัปปันจเวคณะปาทะสราธรรมโมเหสรังอนติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธีรทมโมเหพยาธิเงนตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรดาทมโมเหมรณางองนัตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปยหิมนาเปหินานาภาววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดผ่านจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสักะสะกุมเหตุกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสนนา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริสามิกัลยาณนางวาปะปะังวาตัสทายาธาะวิสามิเราทํากรรมบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นปาบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้น,น,นสืบไปเอวังออมเหหิอภินหังปัจเจกิตตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด19บทสวดเทวตาอุยโยชนาคาถา ทุกขับปัตตาจะนิ ans, ทุขาพยาปัตตาจะนิพยายส inda, โสกปัตตาจันิโสกาอนตูสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจอรามหีหีสัมปตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสทธายาสีลังลักขันตุสัพพา i, impatient. ทาภาวนาพิรณาภาวนาพิรตาหนตูฆาชันตุเทวตาสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานจะยังพระรางอรหันตานันจะเตเชนะรกขันพันธามิสักอโส 20. ส่สิอดโซเทวตาปฏิทานคถา,ายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมมธาเนนะพวันตุปุชิตาโถดเถงกระโรนเตธาวิหาระมันเะเรเทราจามัชานาวากาจพิกโวาสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขามาจะอิสาราสัปปานาภูตาสุขิตาพวันตุเต ชลาผู้ชายเยปีจะอันทสัมภวาสังเซทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรวังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะการนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมธาาจปุคลาสังโคโหตุสมะโควะอัถายะจะเหตตายะจะอัมเหรักขาตุสัตธรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนพุตติงสัมปาปุญนยามะธรรมเมอะระยับปะเวทิเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปติทานคถาบุญยสิทธานิกัตตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะพาคิโนโหนตุสัตตานันตปมาณการเยปิยะคุนาวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจายะทิถาวาอันเยมัมชันตเวดิโนสัตตาตินทันติโลกสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัจเจกจตุโวการาสังสารันตาภวะพระเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนับประชานันติเทวาเตสังนิเวชยงมะยาทินนานะปุญญานางอนุโมทนาเหตุนา สเพสัตาสถานโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมะปะทันจปะปปโปนตุเตสาสา,ส,าสิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดน,นี้แล่แห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รับผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น แลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแลมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าแรขันหนึ่งแรขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ทข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ละ ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นทงสําเร็จเถิดด้วยนุภาพแห่งสัจจะธิฐานนุภาพแห่งความเพียรล้านที่สรงแห่งการบูชาพระรันาตนตรัยด้วยการสัตยายบวสวดมนต์พระสูตรอะปรปิศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทางปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถ้ยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อ,อนโมทนาแล้วโปรดอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพระดีพินาศโดยมูล,ลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบรวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ทผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาคแห่งพระประดิษ์แลคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำสักขอจงสำเร็จสักิส,ส,กสิทธุปการเธอสาธุ